แล้วพี่อรุณกับไอ้ภรรยานี่ได้นำส่วนใดครับได้น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใส่ในการดำเนินชีวิตนี่ในส่วนใดนะครับ
ก็คือ คล้ายๆว่าเราก็เอาเรื่องของเกษตรพอเพียงนะครับ
ครับ
ก็คือมีอยู่มีกินมีใช้ในสวนเจ้าของนะครับ
ครับ
ต้องมาศึกษาก่อนว่ารายจ่ายเรามีหยังแหน่ก็คือเราเฮ็ดเกษตรถ้ามีรายได้ประมาณนี้
ครับ ครับ
มันสามารถที่อยู่ได้บ่อันนี้คือศึกษาจากความจริงเลยนะครับบ่ต้องว่าคิดมโนไปว่า
ครับ
เฮ็ดเกษตรต้องมีรายได้เท่านั้นเท่านี้เราต้องเบิ่งพื้นฐานการใช้จ่ายของเราก่อน
ครับ ครับ
ว่าเฮ็ดเกษตรเราสามารถที่อยู่ได้บ่มันสิประเมินได้เองนะครับ
ครับผม
แต่ถ้าเราคิดตามความเป็นจริงนะ
ครับ
คิดว่าก็คือเฮ็ดให้ลูกเพื่ออนาคตเพื่อมัน สร้างเป็นสวนที่ว่ามีรายได้ได้ลูกสามารถที่ เลือกได้ว่าสิพัฒนาต่อหรือบ่หรือจั่งใดจั่งซี้ครับ
ครับผม
อย่างน้อยก็พึ่งทางนอกให้น้อยที่สุดนะครับ
อ๋อ
เพราะว่ารายจ่ายมันก็จะลดลงหลาย
ครับผม นี่ พี่รุ่นสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เจอกันอีกแล้วเนาะ
ครับผม
ครับผมโอ้มื้อนี้บ่าวยุทธขออนุญาตไอพี่รุ่นไปเยี่ยมชมแปลงสวนได้บ่
ครับครับได้ครับ
ได้เนาะ ไปกันสั้นไปกันเลยพี่น้อง สวนนี่เขาเห็นมาจากปีแล้วกว่า
ประมาณ4 ปีครับ
4 ปีตี4 ปีนี่เขาวางแผนคงไอ้บริบทจังได
ก็คือ เราก็วางแผนก็คือเราต้องมี น้ำสระน้ำก่อนนะครับอันดับแรกสระน้ำแล้วก็ต้องมีคลองใส่ไก่แล้วก็พื้นที่
ครับ ครับ อ๋อ
ปลูกพืช ทั้งพืชไอ้ไม้ยืนต้นแล้วก็ไม้ผลนะครับ
ครับผม
ปลูกผัก
อันนี้ได้ยินเสียงน้ำเนี่ยน้ำมาแต่ไสนี่
น้ำเป็นน้ำไอ้คลองชลประทานนะครับมาอยู่
ชลประทานดี
ครับ
เพิ่นให้เฮาจังได
พอดีเพิ่นที่เปิดเป็นสายอะครับก็คือ มื้อนี้มันเป็นสายของเราก็คือเพิ่นจะมาถามว่าผู้ใดสิเอาแหน่มันสิมีไอ้คล้ายๆว่าท่อปลาย
อ๋อ
ท่อน้ำที่หน้าไผหน้ามันนะครับก็คือ
ครับ
ถ้าผู้ใดสนใจจะเอาเพิ่นก็มาสอบถามเราก็เปิด
โอ้นี่พี่น้องพี่อรุณมันมีต้นทุนก็คือนี่นะครับคลองส่งน้ำแต่ว่าเป็นระบบใต้ดินแม่นบ่
ครับฝังใต้ดินเนี่ยมัน 2เมตรนะครับ
ฝังใต้ดินแล้วก็โผล่ขึ้นมานี่เลย เขาเติมน้ำลงสานี่บ่
เติมลงสาแล้วเราก็ค่อยๆปล่อยลงที่นาครับก็คือมันเป็น
ลงสาเดียวนี่คือแล้วก็ไปทั่วเลย
ครับมันก็สิไประดับมันเป็นที่สูงจากที่ต่ำครับ
โอ้อันนี้พี่น้องสานี่เป็นสา อหย่างนี่สาคูเดงบ่
สาเป็นเขาขุดเอาดินนะครับ
คูดดินดี พี่น้องได้ยินเสียงน้ำครับนี่กำลังไหลลงมาอยู่นี่อันนี้คือจังไดเขาวางแผนจังได
วางแผนก็คือถ้ามันมาถึงระดับที่ว่ามันต้องระบายก็คือต้องระบายลงอะครับ
อ๋อก็คือน้ำเต็มตรงนี้
ครับ
เราเขาปล่อยลงอีกสาหนึ่ง
ครับถึงระดับที่ว่าระดับที่เราต้องการที่ว่า จะเอาไว้แค่นี้เราก็ปล่อยลงสระ
นี่พี่น้องน้ำกำลังไหลลงสานี่ครับนี่ โอ้ได้น้ำเต็มเลย อันนี้สาที่สองเป็นบ่
สระที่สองครับ
สาที่สองครับ อันนี้เขาเลี้ยงปลาป่ะนี่
ปลาส่วนมากเป็นปลาธรรมชาติอะครับ
ปลาธรรมชาติ
ปลาตะเพียนปลานิลก็มีอยู่แต่ว่าเราบ่ได้ปล่อยหลากหลายปานใด
เลิกยังเมตรเนี่ยพี่รุ่น
3 เมตรอยู่นะครับ
3 เมตรตี
ครับ
ป้าพี่น้องไม่เป็นสาหน่อยๆนี่สาบางไงเลย ริมขอบสาเนี่ยพี่รุ่นมันก็ปลูกไม้ป่าพี่น้องเป็นประดูฟังปุ่นครับเป็นไผ่ แล้วก็ปลูกคากันพังบอกคา
ข่าก็ปลูกกันพังนำก็เป็นคล้ายๆว่าเป็น รายได้ของแม่เพิ่นที่ว่ามีแม่ค้าเพิ่นมาสั่งทุกมื้อครับข่าตะไคร้เพราะว่าพอหมู่บ้านนี้มันอยู่ใกล้ตลาดหนองแวงอะครับ
เอาเตี้ย พี่แม็ก ครับ
สิมีแม่บ้านเอ๊ยสิมีแม่ค้าอยู่ในหมู่บ้านนี่ประมาณ3คนที่เพิ่นหาของพื้นบ้านขายนะครับ
อ๋อ
เพิ่นก็สิมาสั่งว่าข่าจักร้อยเด้อตะไคร้จักร้อยเด้อแต่ละมื้อ
โอ้คือดีแท้
ครับก็พอได้ให้ แม่ให้ยายเพิ่นพอได้ใช้
ครับ ไป นิ่มขอบบ่อนี่ปลูกอันนี้เป็นไม้ป่าที่เขามาเสริมไม้แม่นบ่ครับ
เสือใหม่ประมาณได้จักบ่ถึงปีมั้งครับ
วันถึงปีนี่พี่น้องอันนี้เป็นพะยุงกับสักกับประดู
พยุงศักดิ์ ประดู่เป็นลูกต้นแม่เพิ่นแต่อันนี้เป็นลูกมันเกิดมาใหม่
เอาไปลูกเกิดมาไหม
ครับเป็นต้นแม่คือต้นแม่
เขาไปเอามาจากไหน
ต้นแม่เนี่ยครับต้นแม่ประดู่
อ๋อเลยน้องแม่อยู่ใกล้ๆนี่ นะครับโอ้บางอย่างเขาก็ไม่ได้ปลูก
ครับ
เขามากันเอง ครับไปพี่ อันนี้นี่สาเขาอยู่ที่สูงเนาะพี่รุ่นเนาะ
ครับอยู่ที่สูง
สาอยู่ที่สูงพี่น้องแต่ว่าได้รับน้ำจากการวางท่อใต้ดิน แล้วก็เติมน้ำแล้วก็ลงสู่แปลงด้านล่างโอ้ เป็นขันบันไดเนาะ
ครับเป็นขั้นบันไดครับ
ครับไปเชิญครับพี่ พื้นที่จักไรกับพี่รุ่น
พื้นที่ที่เฉพาะเฮ็ดเกษตรผม กะๆเป็นประมาณ4ไร่4ไร่กว่าเนี่ยครับ
4 ไร่ ครับ อันนี้พอมาถึงจุดนี้แปลงนี้เขาสิเข้าไปนี่เป็นนี่ยังครับนี่มองนี่
แปลงนี้เป็นแปลงปลูกกล้วยปลูกผักนะครับเพราะว่าช่วงนี้ผักมัน
ครับ
บ่ทันงามมันเพิ่นกำลังสิรื้อปลูกใหม่อยู่
ครับ
ก็มีเหลือแต่กล้วยกับบักพร้าว กับไผ่ไผ่ด้านล่างเป็นไผ่หวานกับไผ่ซางมนนะครับ
ครับ ไปวางไปสร้างมนต์ติ เขาสิเข้าไปบ่
ก็เลยพู้นเลยก็ได้ครับเพราะว่ามันบ่ทันได้ปลูกหยัง
ไปก็ได้พี่น้อง อันนี้นี่พี่น้องเพิ่นใส่แค่พื้นที่ขอบบ่อ ปลูกอยู่ปลูกกิน แล้วก็มีทุเรียนพร้อมโอ
ทุเรียนปลูกไว้
้
หลายต้นอยู่ครับแต่มีต้นเนี่ยถือว่ารอดพอมีอนาคตนะฮะ
ถือว่ารอดเป็นปะ
ถือว่ารอดแต่บ่รู้อนาคตสิเป็นไง
<laughs> จักปีแล้ว
อายุ2-3 ปีครับบ่ค่อยได้ดูแลคือปล่อย ใส่แค่ปุ๋ยฝุ่นขี้งัวนี่นะ
ปุ๋ยขี้งัวอย่างเดียว
บ่ได้ใส่ใจว่าต้องตามสูตรที่เขาสวนเขาปลูกกันนะ
ครับ
เอาลองเบิ่งว่าธรรมชาติมันสิไปได้บ่ทุเรียน
ครับ มื้อนี้พี่น้องใส่พื้นที่แค่นี้เด้ แต่ว่าในการสร้างป่าแล้วก็สร้าง ไม้ผลรวมถึง ไม้อาหารนั่นคือไผ่อันนี้ไผ่หยังไผ่
มันสิมีไผ่บงหวานกับไผ่สร้างมนต์อันนี้สร้างมนต์นะ
บงหวานบ่ อ๋อสร้างมนต์ก็มี
สร้างมนต์แทรกไปเพราะว่าเพื่อได้ใส่ลำ
ครับ อันนี้มาเป็นอันนี้คือคู่ไอ้ คู่หนอง
ครับคู่หนอง
คู่สาสู้สาเก่า
คู่สาเก่า
พอมาถึงรถหลันตรงนี้เด้
อันนี้คือเป็นคลองใส่ไก่รับน้ำอันนี้คือคลองที่เขาขุดเองเพราะว่าสระนี่มันคู่น้อยครับ
อันนี้เป็นคลองสายไกลที่เขาได้งบประมาณของรัฐเป็นบ่ เอาเถอะ
ก็เลยเขาได้ขุ
อ๋อนี่เขาขุดเองติ
ดมาให้มันครับให้มันสะให้มันคู่ใหญ่พอได้ปลูกหยังได้
เอาคือขุดเขาบ่เสียดายทีหรือ
มันบ่เสียดายที่ครับเพราะว่าเฮ็ดถ้าเขามีน้ำมันสามารถเฮ็ดหยังได้หลายกว่าเขามีที่ธรรมดา
อันนี้คือเขาขุดไอ้ดินเอาดินมาถม
ครับขุดเอาดินมาเฮ็ดคู่นี่เพราะว่าคู่มันน้อยตอนแรกมันปลูกหยังบ่ได้
ให้คู่ใหญ่กว่าเก่า อ๋อตอนนี้เป็นคู่น้อยแล้วนี่เพิ่นเป็นผอ.แล้ว
ตอนนี้เป็นใกล้ต่อไปเป็นอธิบดีแล้วมั้ง
<laughs> แม่นพี่น้องกันเป็นผอ.เนี่ยก็สิมี ปลูกอยู่ปลูกกินได้หลายบักพร้าวสั้นล่างแม่นบ่
ครับบักพร้าวสันล่าง
ครับ แล้วดินหม่องนี้เป็นดินแบบเพศใด
ดินออกดิน ดานๆนะครับดินออก
ดินดานๆติ ปลูกอีหยังงามบ่
บ่ค่อยงามครับเพราะว่าเบิ่งจากสภาพแล้วคันเฮาปลูกก็คือขึ้นยากอยู่คันเฮาบ่บำรุงดูแล
บัดนี้ ครับเฮาปรุงจังไดปรุงดูแลจังได
ผมก็ ใส่ฝุ่นขี้งัวฝุ่นขี้ไก่ครับกับฟางกบครับก็คือพอสิซอยได้
ครับ
ในระดับหนึ่งแต่ถ้าเฮาบ่เฮ็ดอะคือบ่ขึ้นเลย
บ่ขึ้นเลยแม่นบ่
นี่เป็นดินลักษณะนี้ครับดานๆดินแข็งๆหินๆก็คือบ่ค่อยมีสารอาหาร
อ๋อ ครับผม ครับ ไป อันนี้น้ำจากคลองสายไก่นี่มาแต่ไสนี่พี่รุ่น
น้ำก็สิมีท่อจากระดับนี้ครับลงจากมาคลองนี่ท่อหนึ่งก็คือ
อ๋อท่อจากสระ
ครับอันนี้มีท่อ
ที่เขาเติมน้ำเมื่อสักครู่นี้
ลงช่วงต้นมะพร้าว
อ๋อเจ้
ถ้ามันได้ระดับปุ๊บมันก็สิลงมาในระดับเดียวกันนะครับ
ครับผม
ถ้าตอนนี้ได้ระดับปุ๊บมันก็สิลงไปคลองสายไกลโตซี่
อ๋อฝังท่อจากนี่ลงไปพุ่นอีก
ครับตรงโตซี่ตรงคลองสายไกล
โอ้คือเฮ็ดดีแท้
ก็คือเฮาก็เฮ็ดรักษาระดับน้ำไว้ให้มันทั่วถึงนะครับ
กักเก็บน้ำในพื้นที่เฮาได้หลายที่สุด
ครับก็คือ
ถึงสิเป็นในรูปลักษณะใดก็สร้าง
แม่นๆคือลดการสูบน้ำก็คือเพราะว่าถ้ามีน้ำข้างบนแล้วปุ๊บมันก็สามารถที่จะ
อ๋อ
balance ไปข้างล่างได้ก็คือ
ครับ เคยคำนวณบ่
จะคำนวณจังไดครับ
คำนวณบ่ว่า น้ำของเฮานี่ในพื้นที่นี่ จัก คือในพื้นที่ใส่จักไร
น้ำอันนี้บ่ได้คำนวณนะครับ
ครับ
เพราะว่าสระนี่ก็คือขุดเพิ่นเอาดินน่ะสระนี่เขาก็ขุดเพื่อเอาคูก็เลยบ่ได้คิดคำนวณว่ามันมีประมาณเท่าใด
ครับแต่ว่าคันรวมๆกันนี่เป็นพื้นที่เฮาจักไร่นี่อันเอาสระน้ำมารวมกันนี่เป็นพื้นที่น้ำอย่างเดียวนี่
ผมว่าน่าจะไร่กว่า2ไร่เลย
พี่ว่าประมาณ2ไร่ได้เนาะ
เพราะว่าอันนี้ก็พอสิไร่
<laughs> แม่น
<laughs> พอตรงกลางอีกเห็นว่าเขาก็หลายหลายอยู่
ครับ
ตรงกลางตอนแรกว่าจะเฮ็ดนาเพราะว่ามันน้ำมาเร็วมันน้ำหลายเฮ็ดนาบ่ทันปีนี้
นี่พี่น้องเมืองขนาดอันนี้ขุดคลองใส่ไก่ได้เนี่ยพี่น้องเอาแค่เอาดินขึ้นไปถม ก็ยังได้สระน้ำอีกหนึ่งสระเลี้ยงปลาป่ะนี่
อันนี้ก็เลี้ยงคือกันนะครับ
เลี้ยงปลาคือกันติ
ปลาตะเพียนปลานิลน่ะ
อ๋อเป็นคลังอาหารเนาะ
ครับคลังอาหารเนี่ยคืออย่างน้อยก็คือสามารถพึ่งพาตัวเจ้าของได้หลายที่สุด
สำคัญบ่ในการพึ่งพาเจ้าของเนี่ย
สำคัญก็คือก็เป็น รายจ่ายที่เราต้องจ่ายครับแต่เราสามารถที่มีอยู่มีกินในสวนเจ้าของก็คือเรื่องเงินเรื่องอะไรมันก็ คล้ายๆว่าเราสิบริหารจัดการได้ง่ายขึ้น
ครับ ไป แล้ววันนี้เขามีวิธีการเอาน้ำไปใส่ในแปลงโดยการที่ เอาน้ำจากสระเฮานี่เฮาไปใส่ในแปลงเฮาเฮ็ดจั่งใด
ตอนนี้คือเขาสิมี2วิธีก็คือไฟฟ้ากับโซลาร์เซลล์ครับ
ครับ
เพราะว่าตอนแรกโซลาร์เซลล์บ่ทันมาคือตอนมีปั๊มไฟฟ้าอยู่2ตัว
อ๋อ ครับ
ไฟฟ้าคือมันสามารถที่สิ control ได้ตอนบ่มีแสงก็คือเปิดได้
อ๋อนี่บ่
แม่นๆครับอันนี้ไฟฟ้า
อ๋อนี่มันเขาทำหน้าที่จั่งใดนี่
อันนี้ก็คือเราสิเปิด รดน้ำในสวนนะครับ
น้ำในสวนติ
ต่อน้ำครบทั้งระบบนะครับ
อ๋ออันจากแรงเนี่ยใส่เขาใส่จากแรง
บ่นี่2แรงบ่ครับ
สองแรงติอันนี้คือดึงน้ำจากไส
ดึงน้ำจากสระนี่ครับ
จากสระนี่แม่นบ่
ครับ
อ๋อนี่คือใส่หดผักคนหยังเลยแม่นบ่
ครับรดต้นไม้ดูแลต้นไม้ตอนใหม่ๆครับ
โอ้นี่พี่น้อง อันนี้คือระบบแรกก็คือระบบไฟฟ้า
ครับ
ระบบที่สองคือโซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์ที่รดน้ำผักอยู่ด้านบนนะ
ด้านบน
ครับ กับโซลาร์เซลล์อีกแผงหนึ่งคือเรา
ไป
support ไว้เพื่อสูบน้ำใส่นาพวกแปลงแถวๆใกล้ๆครับ
ใส่ อ๋อนี่บ่ เอาใกล้ๆนี่เอาเฮ็ดจังซี่เลยบ่
อันนี้คือฉุกเฉินนะครับเพราะว่า
เอาไดโวบ่
ไดโว
โอ้ไดโวด้วยหันเลยพี่น้อง
ของ โจได250
เท่าไหร่
250วัตต์
250วัตต์เป็นโวลต์เท่าไหร่24บ่
24
24โวลต์พี่น้อง
ก็ถือว่าแรงพอใช้ได้อยู่ครับ
แผงเดียวถือว่าโอเคนะ นี่ครับ
น้ำก็ถือว่าพอใช้ได้อยู่ครับ
เฮ็ดง่ายๆเลยก็ปล่อยทิ้งไว้จังซี่แล้วแดดออกมาเขาก็ไหล
แม่นๆครับไปเติมไอ้หน้าแปลงไหนที่มันน้ำบ่มีครับก็คือลากสายยางไปเลย
อ๋อเคลื่อนที่ได้
เคลื่อนที่ได้ครับจริงๆแล้วประเทศเป็นล้อแต่ว่าอันนี้คือฉุกเฉินนะคือ
ฉุกเฉินนี่พี่น้องเฮ็ดง่ายๆเลยบ่ได้คิดหลาย
ยกมาก่อน บ่ทัน มีเวลาเฮ็ด
ครับ ไป อันนี้เด้บางนี่
วันนี้ก็เป็นคลองใส่ไก่ที่ โครงการของรัฐบาลเป็นขุดที่เป็นรูปตัวซี่ครับ
เป็นรูปตัวซี่
ครับ
บัดทีนี้เฮามีการ ออกแบบเป็นรูปตัวซี่แล้วเฮามี ปลูกอีหยังแหน่เฮาลงไม้อิหยังแหน่
อัน นี้คือพื้นฐานก็มีบักพร้าวกับกล้วยกับตะไคร้
ครับ บักพร้าว ครับ
ที่แม่ปลูกตะไคร้ไว้ ส่วนพื้นที่ด้านในทุกปีที่เฮ็ดนาครับแต่ว่าปีนี้น้ำมาเร็ว
ครับ ครับ
มันน้ำหลายมันก็เลยเฮ็ดนาบ่ทันก็เลยปล่อยแตะปลาไปซื่อ
โครงการนี้เฮาได้จักปีแล้วนี่
โครงการไหนครับ
โครงการไอ้โลกตุซี่นี่เฮาได้จักปีแล้ว
ประมาณแฟนมาอยู่บ้านได้ปีกว่าครับปีกว่า 2ปี
ปีกว่าแล้วติ
จังมีโครงการนี้มา
อ๋อ
ต้นไม้ก็เพิ่งได้ปลูกประมาณ2ปีก็ประมาณปีกว่าครับ
ครับ โอ้มีกล้วยพี่น้องมีคลองด้านใน ด้านในก็ปลูกเนาะแม่นบ่
ด้านในก็ปลูกครับด้านในเน้นๆมะพร้าวน้ำหอมครับ
มะพร้าวน้ำหอมด้านนอกก็มีพี่น้องหุ่น โอ้กล้วยพ่อตัดได้เด้อนั่นน่ะ
ครับสุกเริ่มสุก
สุกกว่าต้นน่ะ
โอ้ยเดี๋ยวว่ายากมัน ส่วนมากมีแต่นกนะกิน
อันนี้ก็มา มีห่มบักขามใหญ่นี่พี่น้อง อยู่แปลงอันนี้มันหน้าเขาของมันบ่นี่
แม่นๆครับนาข้าวเรา
อันนี้หน้าเขาครับ นี่
นาข้าวเราก็นี่แหละทั้งพื้นที่บริเวณนี้
โอ้พื้นที่เพิ่นหลายพี่น้องแต่ว่าเพิ่นแบ่งพื้นที่มาเฮ็ดเกษตรหรือว่าปลูกอยู่ปลูกกินนี่พื้นที่4 ไร่ ในการจัดแผนผังไปพี่รุ่นเข้าไปเลย เอามีปลูกหยังแหน่บอกพี่น้องแหน่
ปลูก
อ๋อนี่เป็นที่ว่าเป็นอุโมงค์แม่นบ่
ครับอันนี้เป็นอุโมงค์ต้นไม้เพื่อไว้พักผ่อนนะครับด้านซ้ายนี่เป็นยางนาครับ
อ๋อ ยางซ้ายเป็นดังนาเป็นหยังคือเอาไว้ด้านนี้ด้านนอก
ด้านนอกคือปลูกเป็นกำแพงก่อนนะเพราะว่าจั่งใดก็เป็นต้นไม้สองต้นสองฝั่งอยู่แล้ว
เป็นกำแพง ครับ
ด้านขวาก็เลือกเป็นพะยอมครับ
อ๋อพยอมกับยางนา
เพราะว่าพะยอมเฮาเห็นสมัยเป็นเด็กน้อยมันดอกมันออกมามันหอมนะครับก็เลยคิดว่ามัน
ครับ
ปลูกไว้มันมีเสน่ห์ดีครับคู่กับทุ่งนาดีนะ
ครับ
ก็คิดว่าในอนาคตถ้ามันออกดอกก็คือมันสิมีบรรยากาศช่วง เฮาเกี่ยวข้าวแล้วพวกนี้พะยอมจะออกดอกมันสิหอม
ครับ
ดีบรรยากาศนี่น่าอยู่ครับคิดว่าเฮ็ดเป็นหม้องพักผ่อนเจ้าของนะครับ
โอ้พี่น้องไม้ผลมันก็มีบักเขียบครับ ยางนาก็กำลังใหญ่อันนี้จักปีก่อนเหรอ2 ปี
2 ปีกว่าครับ
โอ้ยางนากำลังงามครับ ส่วนไม้ผลอยู่ด้านในก็มี
ไม้ผลปลูกแทรกกันไป
นี่พี่น้องให้เบิ่งพื้นที่บริบทครับนี่คลองใส่ไก่ กระจายความชุ่มชื้นแล้วก็กักเก็บน้ำได้พร้อม โอ้กล้วยก็กำลังงามอ๋อนี่เป็นอุโมงค์เลยแม่นบ่
ครับคิดว่าจะเฮ็ดให้เป็น หม้องพักผ่อนเป็นอุโมงค์นะครับ
โอ้นี่ก็พักผ่อนได้แล้วเด้อพี่รุ่น
อันนี้ก็เป็นต้นพะยอมครับ
ใส่โอ้พระกำลังงามตัวน่ะ
พะยอมกำ ลัง เฮาปลูกเป็นช่วงๆนะ
อันนี้อะโวคาโดติเนี่ย
แม่นอยู่มั้งครับเพราะแฟนเป็นคนปลูกครับผม
อันนี้อะโวคาโดพี่น้อง
เอามาแทรก
ครับ อันนี้เขาสิเน้นไม้หยังที่เขาเอามาลงนี่เป็นไม้หยัง
อันนี้คือเน้นๆแหลกๆหลักๆก็เป็นยางนาครับที่มาลง
เป็นไม้ป่าเนาะ
ไม้ป่าเพราะว่า
ไม้ป่ายางนา
ก็คือ อยากลองเบิ่งว่ามันเห็ดมันสิออกบ่นะ
อ๋ออยากลองมือ
กับไอ้ต้นพะยอมเพราะว่ามันสายพันธุ์ ตระกูลคล้ายๆกันน่ะที่ว่า
คล้ายๆกัน
ถ้ายางนากับไอ้พะยอมคิดว่ามันเห็ดก็น่าสิ
โอ้พี่น้องมันเรียนสวนสะอาดดีครับ
เป็นไปได้ครับ
พี่รุ่นไหนนี่ปล่อยปลาบ่
ปลาส่วนมากเป็นปลาตะเพียนกับปลานิลนะครับปลาธรรมชาติปนกันนะ บ่ได้ปล่อยแบบว่าเลี้ยงเป็นทางการ
ครับ
พอได้อยู่ได้กินนะครับซ้ำที่กินก็ มีสบายสบาย
พี่รุ่น เท่าฐานน้ำแน่อันนี้ต้นยางหน้านี่ อันนี้2 ปีเป็นบ่
ครับ
อันนี้เขาแต่งกิ่งบ่
แต่งกิ่งอะครับ
เขาแต่งจากอันคันสวนของพี่นี่2 ปีนี่ถือว่าเติบโตได้เร็วบ่
ใช่ครับนี่ครับ
แม่นยางหน้านี่
2 ปีกว่าครับ
2 ปีกว่าได้เร็วบ่
ผมว่ามันเป็นบางต้นนะครับ
เป็นบางต้นที่
บางต้นก็อยู่ในระดับนี้ก็มี2 ปีกว่าบางต้นก็มันอยู่ที่ สภาพดินช่วงนั้นดีบ่ดีก็บ่รู้หรือว่าเป็นที่สายพันธุ์ก็บ่แน่ใจนะ
ครับ
เพราะว่าเบิ่งจากที่เขาปลูกพร้อมกันน่ะ
ครับ
ต้นใหญ่ก็ใหญ่ต้นบ่ใหญ่ก็บ่ใหญ่ต้นข้างหน้าสองต้นที่สองอ่ะยังบ่ถึงเอวเลย
อาจจะเป็นด้วยเรื่องของดินแล้วก็กาพันธุ์นำเนาะ
กาพันธุ์นำดินนำนะครับเพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้กันเพราะเฮาก็ปลูกมาตรฐานเดียวกันนะ
ครับ ครับ โอ้แต่งอย่างหน้าเพิ่นกำลังงามพี่น้องแล้วก็เพิ่นแต่งกิ่งพร้อมนี่ อย่างดีเลย โอ้นี่อันนี้ของเฮานี่กว้างจังเม็ดไอ้คันหน้าเฮานี่คันบ่อนี่
อันใดครับ ขั้นนี้บ่สิหาอยู่ครับ
เนาะ
เพราะว่าประมาณหาได้มั้ง
อันนี้รถปิกอัพแล่นได้เด้เนาะ
5 เมตร แล่นปิกอัพได้สบายเลยครับ
ปิกอัพแล่นได้พี่น้องทำแล้วสบายไปหน้านี่ต้องเห็นจังซี่ แต่ว่าอย่างหน้านี่เริ่มเติบโตแล้วพี่น้อง ถือว่า ขั้นบ่อขั้นคู่เฮานี่พอดีบ่ซ้ำนี่5 เมตรนี่
ผมว่าในระดับที่ว่าเฮาบ่ได้ใช้งานเกี่ยวกับถ้ารถแล่นก็ต้องกว้างกว่านี้จักหน่อยครับแต่ว่าถ้าเฮาใช้ในสวนเนี่ยผมว่าก็ถือว่าพอใช้อยู่5
ครับ
เมตร6 เมตรนะ
แต่หนึ่งสิ่งที่เห็นพี่น้องเพิ่นปลูกกล้วยแล้วก็ พื้นล่างเลยเพิ่นปลูกดอกกระเจียวแม่นบ่
ครับเป็นดอกกระเจียวครับ
โอ้มันมีดอกกระเจียวนำ เฮ็ดใหม่ๆนี่เฮามีการวางระบบน้ำจังใด
ทำไมก็เป็นท่อ PE ครับท่อเพิ่งรื้อออก
ท่อ PE ติ อ๋อเนี่ย
เพราะว่าถ้าเฮาบ่ลดเลยก็มันก็โอกาสรอดก็ยากคือกันเพราะว่า
ยากแม่นบ่
แม่นๆครับ
ท่อ PE ที่เฮาใส่เครื่องอิหยัง
ท่อ PE ก็จากปั๊มไอ้ไฟฟ้าครับ
ไฟฟ้าน่ะบ่ดันเลยแม่นบ่ใส่แรงดันแม่นบ่
ซอยก่อน ใส่แรงดันนะครับ
อ๋อ
พอซอยเขารอดก่อนพอเขารอดปุ๊บสาย PE ผมก็เก็บเลยเพราะว่าต้นไม้มัน
ประมาณจักปีเขาว่ารอด
รอดแล้ว ประมาณผ่านฤดูฝนหนึ่งอ่ะก็ถือว่ารอดเลยครับ
ก็ถือว่ารอดแล้วแม่นบ่ เฮาสิให้ถึงไม้ป่าหรือว่าให้ถึงดอกกระเจียวหรือว่าให้ถึงไม้ผล
อันนี้คือ ปล่อยเป็นน้ำหยดยาวเลยเจาะหูอะครับก็คือให้ทุกอย่างอ่ะ
รวมเลย ยาวเลย โอ้มันวางแผนดีเลยพี่น้องนี่ท่อพี่อันนี้คือ หลังจากที่ต้นไม้รอดแล้ว
ครับ
เฮากับปลดระว่างเขา
ปลดระวาง
เอาไปใส่หม่องใหม่
ใส่หม้องใหม่ คือ
คือยังเงินที่
มันบ่ได้ใส่แล้วคือมันสามารถ ยืนอยู่ด้วยตัวของเองได้นะเราก็บ่ต้องใส่ท่อเลย
คือพี่อรุณว่า คันเฮาเฮ็ดทีละน้อยมันสิมีหม่องแล้วมันสิมีกำลังใจแม่นบ่
มันสิเฮ็ดหม้องสำเร็จอะครับก็คือถ้าเฮ็ด ซานไปหลายก็คือสุดท้ายก็ มันสิท้อเองเพราะมัน
บ่มีหม่องแล้ว
เฮ็ดหม้องใดก็บ่แล้ว บ่แล้วบ่งามพร้อม
<laughs> บ่แล้วก็บ่งามพร้อม
บ่แล้วบ่งามครับ
คันเฮาเฮ็ดหม่องจังซี่นี่พี่น้องมีหม่องแล้วนี่เลี้ยวไปไสก็เป็นตาเบิ่ง นี่ พอเป็นตาเบิ่งแล้วเฮาก็สามารถที่สิขยับขยายไปแปลงถัดไปได้
มันก็สิมีกำลังใจในการเฮ็ดนำนะครับ
เออแม่นๆๆๆ
คือ เฮ็ดแล้วคันเราเห็นว่ามันบ่ประสบความสำเร็จเนี่ยมันก็บ่อยากเฮ็ดต่อเพราะมันเหนื่อย
ครับ
ถ้าเราเห็นแล้วมันก็ประทับใจก็อยากเฮ็ดต่อไป
ครับผม นี่แค่เป็นรูปตัว C แม่นบ่
ครับรูปตัว C
รูปตัว C เลยพี่น้องคือคลองไส้ไก่ ที่ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐนี่ ก็มีการปลูกผสมผสานพี่น้องไม้ป่ากับปลูกโซนด้านนอกอันนี้ถือว่า แม่นเลยพี่น้อง เป็นที่กันลมกันหยังต่างๆนี่อยู่ด้านนอกด้านในก็เป็นกระปลูกไม้ผล
ในใจเดี๋ยวจะปรับโครงสร้างปีหน้าที่คูใหญ่กว่าเก่าครับแล้วก็สิเป็นไม้ผลด้าน
จังได สิเลื่อนขั้นแล้ว
ครับสิเลื่อนขั้นเป็น
บรรจุแล้ว
บรรจุ up level กันแล้ว
<laughs> ใส่โซนอันใด
ด้านในคูด้านในที่ปีหน้ามันปีนี้ผมมาหน้าฝนมันปรับโครงสร้างบ่ทันก็คือ
ครับ
เฮ็ดเป็นคูใหญ่แล้วก็เฮ็ดเป็นไร่นาเฮ็ดเป็นล็อกสัก3ล็อกก็คือ
อ๋อสิดินมาแต่ไส
ก็ดินนี่แหละครับคือคูนี่แหละ
อ๋อดินขวดขึ้นมานี่ติเสริมมานี่แม่นบ่
ครับ คู ครับเฮ็ดเป็นล็อกสัก3ล็อกเลย
อ๋อ
เอาไม้ผลไว้ข้างในเพราะว่ามีไม้ป่ากันลมแล้วก็สิลองไม้ผลมัน
ครับ แล้วในอนาคตนี่แปลงหม้องนี้หรือว่าเฮา วางแผนผังไว้ว่า จุดที่เฮายืนอยู่นี่ที่เฮาอยู่นี่สิเฮ็ดเป็นอิหยัง
ก็คือเบื้องต้นก็คือเฮ็ดเป็นจุดพักผ่อนของเจ้าของก่อนนะครับ
ครับ
เราก็เบิ่งก่อนว่ามันสิไปได้ขนาดใด
ครับ
ถ้ามันประสบความสำเร็จอย่างที่คิดไว้ก็
ครับ
คิดว่าน่าสิต่อยอดเรื่องของ
ครับ
รายได้ในอนาคตนำนะครับแต่ว่าก็บ่ทันได้บอกดอกว่าสิเฮ็ดหยังเพราะว่ามันบ่ทันต้องเบิ่งไปเรื่อยก่อน
ครับผม อืม ครับ
ว่ามันสิเป็นไปอย่างที่เราวางแผนไว้บ่นะครับ
ครับ ก็คือขอให้โครงสร้างขอให้เรามีอยู่มีกินซะก่อน
ครับอันนี้คือพื้นฐานของการทำเกษตรก็คือ พื้นฐานโครงสร้างพื้นฐานก็คือมีอยู่มีกินก่อนนะครับ
ครับผม
เรื่องรายได้ก็คือขอให้มันนิ่งก่อนจั่งค่อยพัฒนาต่อไปเรื่อยๆครับ
บ่แม่นว่าสิมาคิดแต่พอเรื่องของรายได้ซะก่อน
บ่แม่นครับ
พื้นฐานยังบ่ทันได้เลย
แม่นครับ
ก็สิยากเด้เนาะเพราะว่าเดินไปมามันก็มีแต่ค่าใช้จ่ายมันก็สิคิดหวังตั้งแต่เรื่อง
ยาก มันสิเครียดอะครับ
เออ
เพราะว่า ทุกมื้อมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายแล้วเรามาหวังเงินกับการเกษตรอะมันก็จะเหนื่อยก็เครียดนำ
เออแม่นๆๆ
พอบ่มีรายได้จากการเกษตรมันก็สิแบบว่าเฮ็ดให้ท้อครับ
ครับ
แต่คันเราคิดโครงสร้างพื้นฐานก็คือมีอยู่มีกินก่อนน่ะ
อืม
มันก็สามารถสิเฮ็ดได้
ครับผม
พอแต่ กินอิ่มนอนหลับแล้วก็จั่งค่อยคิดต่อเรื่องของรายได้ต่อไป
ครับผม
ก็คือเราก็อยู่ได้แล้วมีปัจจัยพื้นฐานนั่นบ่ครับ
สำคัญคือหลักวิธีการคิดเนาะ
ครับ
การคิดในเรื่องของรายได้ก็สิเป็นอีกแบบหนึ่งพี่น้อง
อีกแบบหนึ่ง
ความรู้สึกเมื่อยการคิดแบบเฮ็ดแบบมีอยู่มีกินเนาะ
มันต้องมีเป้าหมายครับรายได้มีเป้าหมายคือ ลงทุนแล้วต้องมีกำไรครับถ้าเฮ็ดแบบเชิงธุรกิจเกษตร
แม่น
มันมีความเครียดเพราะว่ามันมีความเสี่ยงหลายทั้ง สภาพอากาศทั้งแมลงทั้งหยังต่างๆทั้งตลาดอีกก็คือเราต้องค่อยๆเฮ็ดเบิ่งอันใดมันเป็นตาเป็นไปได้จั่งค่อยพัฒนาขึ้นไป
ครับ
หน้างานจริงครับ
อืม
บางเทื่อเราเบิ่งแต่คลิปเบิ่งแต่ทฤษฎีหลายมันก็บ่แม่นก็ต้องมาเบิ่งหน้างานเบิ่งสวนเจ้าของนำ
ครับ
ว่ามันเหมาะสมกับอิหยังนะครับ
แม่นครับ นี่ ดินเป็นจั่งใด
ครับ
ทิศทางน้ำเป็นจั่งใด
แม่นๆครับ
อากาศเป็นจั่งใด
แม่นแมลงเป็นจั่งใด
อันนี้ แม่น
แม่นหมดอะครับ
อันนี้เราต้องรู้
ต้องรู้จริงต้องมาลองปฏิบัติจริงครับ
ลงมือทำคือคำตอบ
แม่นแต่ว่าเราเบิ่งแต่ใน YouTube เบิ่งแต่โซเชียลอะมันก็หลากหลายพื้นที่ก็บ่คือกันแม่นครับ
ก็มีแต่หม้องงามๆ
<laughs> รายได้มีแต่แบบ
<laughs>
น่าตื่นตาตื่นใจอะ
ครับ
แต่ที่ลงหยังมาเราก็บางเทื่อเราก็คิดว่ามันสิเป็นคือเขาเฮ็ดนะ
ครับผม
แต่พอเราลงมาเฮ็ดมันก็อาจจะบ่เป็นจั่งซั้น
ครับ
แต่ถ้าเราลงมาเฮ็ดด้วยมือเจ้าของเองอะมันจะรู้สถานการณ์จริงรู้ความจริงที่ว่ามันเกิดกับพื้นที่เราว่ามันเหมาะกับอิหยัง
แม่นครับผม เอาคันเฮ็ดจั่งซี้นี่มัน บ่าวยุทธถามว่ามันมีความมั่นคงบ่
ผมว่า ปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิตก็คือมีอยู่มีกินนะครับ
ครับ
ก็คืออันนี้คือเราขาดบ่ได้อยู่แล้ว
ครับ
คันเรามีอยู่มีกินแล้วก็เรื่องของรายจ่ายต่างๆก็ มันก็สิน้อยลง
ครับ
ส่วนรายได้อะเราจั่งค่อยพัฒนาเอาจาก ในพื้นที่เรานั่นแหละครับเพราะว่าถ้าเรามีอยู่มีกินแล้วผมว่าจั่งใดก็มันก็อยู่รอดได้
ครับ
อันนี้คือพื้นฐานสำคัญของการดำรงชีวิตของผมผมคิดว่านะ
ครับผม
ผมคิดว่าน่าจะมั่นคงอยู่แต่ว่าเราไอ้ control ตรงนี้ได้
ครับผม
เฮ็ดให้สวนเรามันสมบูรณ์ได้
ครับ คันที่ว่าเราเฮ็ดมาแล้วเราย่างเบิ่งอยู่นี่แล้วก็ สิ่งที่เราสัมผัสแล้วก็เห็นได้นี่มันสามารถเลี้ยงเราได้บ่
ตอนนี้ผมว่ามันก็พออยู่พอกินครับก็คือเรื่องรายได้มันก็บ่ได้หลายดอกแต่ว่าตอนนี้ก็คือ
ครับ
มีได้ประมาณมื้อละ200 300ครับ200ประมาณ200กว่าบาท
ครับ
จากข่ากับตะไคร้แต่ว่านี่มันคือเพิ่งเริ่มต้นนะครับ ก็คือเราก็คือมันก็พื้นฐานของการเฮ็ดเกษตรก็คือเราก็มีอยู่มีกินก็คืออันนี้คือรายได้ที่เราบ่ได้คิดเป็นเงินนะครับ
ครับ
แต่ว่าที่เป็นเงินน่ะคือข่ากับตะไคร้ก็พอได้จ่ายเล็กๆน้อยๆครับ
อ๋อผักสวนครัวเรานี่ติ อ๋อข่าตะไคร้นี่คือเป็นรายได้
รายวันน่ะรายวันที่แม่ค้าเพิ่นมาสั่งทุกมื้อ
รายวันเลยติ อ๋อ
ที่แม่ที่เพิ่นต้องตัดให้แม่ค้าครับ
ครับผม โอ้นี่พี่น้องเพิ่นมีรายได้ที่มันเกิดขึ้นจากสวนแล้วก็คือมีข่ากับตะไคร้
ครับ
นะครับ อยู่ได้ ถือว่าอยู่ได้เนาะ
อยู่ได้แต่ว่าเราต้องเบิ่งภาระของแต่ละคนบ่คือกันเนาะ
อยู่ได้ แม่นครับ
เรื่องหนี้สินเรื่องภาระค่าใช้จ่ายต่างๆก็นี่ก็สำคัญ
กำลังสิถามเลย
<laughs> เพราะว่าบางคนมีภาระอยู่ก็บ่อยากแนะนำออกมาเพราะว่า
อืม
มันก็อาจจะเหนื่อยเพราะว่าเรื่องของภาระก็ต้องมีเงินต้องหาเงินเฮ็ดเกษตรก็คือเราบ่ได้เฮ็ดธุรกิจ
ครับ ครับ
ก็คือเราก็ต้องมาแบบเคลียร์ๆเจ้าของจักหน่อยก็คือบ่มีหนี้สินบ่มีภาระ
อ๋อ
มีเงินเก็บก้อนหนึ่งก็คือ
ครับ
สามารถที่อยู่ที่กินในสวนเจ้าของก็ผมว่ามันก็บ่เป็นเรื่องยาก
ครับ
แต่ว่าคันเรายังมีภาระล้นมืออยู่ก็ สิมาหารายได้จากเกษตรมันก็สิเครียดครับ
อืม
เฮ็ดให้เราเหนื่อยเอง
เครียดเทิงหนี้สินเหลือเทิงภาระที่มันตามมา
เออ ถ้าตามมาเทิงเกษตรก็เฮ็ดไปก็บ่มีความสุขอะ
แม่นเออนี่แม่นๆพี่น้องอันนี้คือ
<laughs>
สิ่งที่สำคัญเลย มั่นคง ยั่งยืนบ่
มั่นคงยั่งยืนนะครับแต่ว่าต้องเคลียร์เจ้าของเรื่องภาระ
ต้องเคลียร์นี่คือสำคัญเลยเนาะคือกับว่าเคลียร์เจ้าของนี่ครับ
ต้องมาศึกษาก่อนว่ารายจ่าย
ครับ
เฮามีหยังแหน่คือเฮาเฮ็ดเกษตรถ้ามีรายได้ประมาณนี้
ครับ
มันสามารถที่อยู่ได้บ่อันนี้คือศึกษาจากความจริงเลยนะครับบ่ต้องว่าคิดมโนไปว่า
ครับ
เฮ็ดเกษตรต้องมีรายได้เท่านี้เฮาต้องเบิ่งพื้นฐานการใช้จ่ายของเฮาก่อน
ครับ ครับ
ว่าเฮ็ดเกษตรเฮาสามารถที่อยู่ได้บ่มันสิประเมินได้เองนะครับ
ครับผม
แต่ถ้าเฮาคิดตามความเป็นจริงนะ
ครับ แล้วแปลงของเฮานี่ที่เฮ็ดนี่มันสามารถส่งต่อลูกหลานได้บ่
ผมคิดว่าก็คิดว่าจั่งซั้นแหละครับคิดว่าก็คือเฮ็ดให้ลูกเพื่ออนาคตเพื่อมัน สร้างเป็นสวนที่ว่ามีรายได้ได้ลูกสามารถที่ เลือกได้ว่าสิพัฒนาต่อหรือบ่หรือจั่งใดจั่งซี้ครับ
ครับผม
อย่างน้อยก็มีหม้องพักผ่อนมีอยู่มีกินแหละครับ
ครับ แล้วพี่อรุณกับไอ้ภรรยานี่ ได้นำส่วนใดครับได้น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิตนี่ในส่วนใดแหน่ครับ
ก็คือ คล้ายๆว่าเราก็เอาเรื่องของเกษตรพอเพียงอะครับ
ครับ
ก็คือมีอยู่มีกินมีใช้ในสวนเจ้าของอะครับ
ครับ นี่คือสำคัญเลยเนาะ
สำคัญนะ
มีอยู่นี่อันดับแรกเลยมีกิน
ครับ
มีอยู่มีกิน
มีใช้
มีใช้
ครบทุกอย่าง
ครบทุกอย่างเลยเพิ่นว่าสี่พ่อเนาะ
พยายามพึ่งทางนอกให้น้อยที่สุดอะ
โอ้
เพราะว่ารายจ่ายมันก็จะลดลงหลาย
ครับผม นี่คือผู้ที่ปฏิบัติจริงนะพี่น้องแล้วก็มีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนกันพี่น้องเรียบเรียงมานะครับแล้วก็บ่ได้ทำหลาย เฮ็ดทีละน้อย ค่อยๆสร้างแล้วก็เรียนรู้ไปนำ
ครับ
เดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำทำทีละอย่างค่อยๆสำเร็จทีละอย่าง นะครับอันนี้พี่น้องเพิ่นอยากมาเยี่ยมชมแปลงสิได้บ่
ได้ครับได้ครับ
ได้เนาะ
เชิญเลยครับแต่ตอนนี้กำลังพัฒนา
กำลังพัฒนาอยู่ก็คือเรียนรู้ไปนำกัน
เรียนรู้นำกันมีความรู้อาจจะปรึกษาก็ได้คนที่มาเบิ่งมาชมอะครับ
แม่นครับผมบอกพิกัดพี่น้องแน่
แลกเปลี่ยนความรู้ได้ครับ
<laughs> พิกัดแน่อยู่ไส
พิกัดก็อยู่บ้านหินลาดครับ
ครับ
ตำบลแวงนาง
ครับ
อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม
ครับผมแล้วมีช่องทางติดต่อบ่
ก็มีติดต่อมาทางเบอร์โทรได้ครับ
ครับผม
099
ครับ
897 7497ครับ
ครับผมสุดท้ายครับอยากให้พี่อรุณฝากเป็นกำลังใจพี่น้องแน่ผู้ที่อยาก เฮ็ดคือเฮา นะครับผมเชิญครับ
ครับสำหรับคนที่อยากกลับเฮ็ดเกษตรนะครับก็
ครับ
อันดับแรกเราก็วางแผนเรื่องของ มาเบิ่งพื้นที่เบิ่งหยังเจ้าของก่อนว่าเรื่องของมีน้ำบ่เฮาสิเฮ็ดอิหยังก็ศึกษาทฤษฎีก่อนนะครับ
ครับ ครับ
ศึกษาทฤษฎีแล้วก็ลองมาปฏิบัติเบิ่ง
ครับ
ถ้าบ่มีเวลาก็ลองเที่ยวมาเฮ็ดเบิ่งนะครับ
ครับ
ศึกษาเก็บข้อมูลเพราะว่าปฏิบัติก็สำคัญ
ครับ
เพราะว่าเราศึกษาแต่ทฤษฎีอย่างเดียวก็บางเทื่อพอมาเจอปฏิบัติเนี่ยมันอาจจะบ่ ไปนำกันได้
ครับ
คือต้องครบทั้งสองอย่างครับ
ครับผม
ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่อยากกลับมาเฮ็ดเกษตรนะครับ
ครับ
ครับผม
โอเคครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอบคุณพี่รุ่นหลายๆนะครับผมที่พาเยี่ยมชมแปลงนะครับผมสำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ